เกียร์ออโต้ ฟรีเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ฟรีเลย ไม่วิ่งเลยรถไม่วิ่งเลย อ่ะ เนี่ยไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องอะไรเลย เกียร์ฟรี บูชเกียร์แตกนะ ไม่ต้องตกใจเกียร์ไม่พังอ่ะเราจะมาถอดเปลี่ยนบูชคันเกียร์ของเกียร์ออโต้นาวาร่านะฮะอ่ะ อ่า การถอดเปลี่ยนบูชคันเกียร์นะครับอ่าถอดอ่าเริ่มต้นเลยอ่าช่างถอด มีกิฟต์นะครับเอาถอดเลย เนี่ยตัวตัวสาย สายที่มันหลุดคือตัวนี้สายนี้นะครับสายเกียร์แค่นี้ เห็นเนาะนี่ตัวนี้ตัวนี้คือสายเกียร์เนี่ย ที่มันหลุดมันก็เนี่ยหลุดออกจากเบ้าแค่นี้ เดิมจะอยู่แบบนี้แล้วมีกิ๊บล็อกกิ๊บล็อกที่เราถอดออกนะครับอ่ะเนี่ย มันจะหลุดพอหลุดออก อ่ะเนี่ยอ่ะมันก็จะลื่น ปื๊ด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 อืม โดยที่สายไม่ขยับ นี่ นะเนี่ยดูเนี่ยสาย ไม่ติดสายเนี่ยแค่นี้ ทุกรุ่นเลยจะประมาณนี้และการใส่บูทบูทบูทมีแค่นี้ กดเข้าไปเท่านั้นเอง เนี่ยพอใส่เสร็จก็อยู่ประมาณนี้เท่านี้เอง นี่นะเห็นนะฮะสีสีเขียวๆเนี่ย แค่นี้ อ่าสายไปละ ดูสายขยับ สายขยับได้ละ แค่นี้เองนะฮะ เปลี่ยนบูชคันเกียร์งบประมาณแค่หกสิบ นอกนั้นค่าแรงไม่น่าเกินสองร้อยนะครับ ง่ายๆจัดไปครับ